มันไล่ผมอยู่
สวัสดีค่ะกวางสวัสดีครับ
มันไล่ผมอยู่ มันไล่ผมอยู
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
่
ไนเอ่อไนท์บอทสวัสดีค่ะสวัสดี
ไฮคุณยูมิโกะไฮ
<laughs> ไม่น่าเล่นนะอันนี้ <laughs> ขอโทษขอโทษนะน้องบาสนาบนะ
มันไม่เอาผมแล้ว มันไม่เอาผมแล้ว ไม่เอาผมแล้ว เยี่ยมยุด
นี่เรา dead hard ไม่ได้ตอนเนี้ย
มาหากูหน่อยหนู
เขาไล่ผมอยู่ เขาไล่ผมอยู่ทุกคน
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออ๋อไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยมันไล่ผมอยู่
ไหนบอกมันไล่พี่มันไล่ผม
ไล่ผมอยู่อะไรเนี่ย
เอา มันไล่ทุกคนแหละมันโซน
เออช่วย
มันโซน
เออมาโซนไปดึงเร็วดึงเร็วดึงได้ดึงได้นุกดึงได้
อยู่ดึงอยู่
ไปทางเดียวกันดิไปทางเดียวกันดิ
ดึงได้ดึงได้
สวยนุกกูต้องวิ่งเลยปะ
ตามกูมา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 
รัน เออ
มันกลับไปนะ มันกลับไปนะ มันกลับไปนะ
มีเครื่องไหนใกล้เสร็จอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อืม
โจ้อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน
บ้านกลางบ้านกลาง
อ๋อเห็นแล้ว
บ้านกลาง
เครื่องอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว สองเครื่องติดกันด้วย
สวย
เอ้า
เร็วมาเร็ว เลิกจูอยู่
เอ้า กูเร็วสุดได้แค่นี้แหละ
<laughs> มันลงไปแล้ว
ให้กูให้กูให้กูเร็วกว่านี้กว่านี้อีกได้ไง เพิ่มโชคให้เพื่อนไหม
ไม่
อ้าว
โอ้
โอ้ตายกูบอก
หมายถึงว่า
ว้าย
ถึงว่าเพิ่มโชคให้เฮ้ย เออเป็นไงไรสัก
โคตรเวอร์
เราไปเช็คเครื่องนี้ดิ
กูรอดได้ไงเนี่ย
เหี้ย หลอนจัดเลยเหี้ย
กูรอดได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหเครื่องนี้ก็ยังไม่ไม่ปั่นเลยอะ
กูรอดได้ไงวะ เหี้ย เหี้ย กูรอดได้ไง โอ้ my god
แฟมิลี่
ไงท่อ
<laughs>
ไงเราเราเราอยู่ข้างในนะไปเลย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 
ปล่อยเร็วไปมือไปมือ
ไป
เสียสละชีพเพื่อโจนาธานเลยนะ
ไปเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นด้วยไอ้สัส
ตายเพราะรีบนี่แหละ
แม่ คือยังไงก็รอดตอนนั้น
มัน
ใช่เมื่อกี้คือแบบ
มันตายนะพี่ถ้าฆาตกรมามันไม่เห็นนะ
วิ่ง
ก็คือวนไปเจอมันอีกอีกฝั่งหนึ่งอะ เมื่อกี้ก็เลยโดน
เย
ทำไมพี่โจ้ออ้กท่อได้บ่อยจัง
นุกนุกนุกดูกูหันหลังหันหลังมาดูดิ กูหมุนสามร้อยหกสิบเปล่า หมุนไหม
ไม่ทำอะไรไม่รู้ นมอะ
มันวิ่งไปทางไหนเบอร์มันวิ่งไปทางไหน
มันวิ่งไปทางนู้น
ทางรถขึ้น
ชิบหายมาหากูโอ้ย
วิ่งเข้าไปในในบ้านอ่ะในบ้านอ่ะเออนั่นแหละ ว้าลงเบสเมนต์เหรอ
ไม่ใช่เบนเมนต์อยู่กับผม
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเค Put your fucking hands up Put your fucking
เดี๋ยวนะ
ตรงนั้นมันมีใต้ดิน
ทีมมาสู้ๆขอบคุณค่ะยูมิโกจีจี Good game nice
โอ้เกือบตาย เกือบตาย
อุ้ย
Put your fucking hands up Put your fucking hands up
เออรอก่อนทำอยู่
ทำไมไม่ไปช่วย
เอ่อ
ไปช่วยสิมันไล่ฉันอยู
เร็ว่ เร็วเข้าพวกเฮ้ยเร็วเข้าฉันจะตายอยู่แล้ว
มันเดินกลับไปหามึงอ่ะ
โอ้ my god
ปะวะ อืมมันเดินกลับไปหามึง
เร็วเร็วเร็ว ยูมิโกะนี่คืออาเฉิงเหรอหรือว่าเพื่อนอาเฉิง
นี่เกี่ยวกับเสือ
ไม่ไอ้ฉันไอ้ฉันหลอก
อุ้ย
สวย
เอ
เอ
เออ
อ
โอเค
อ
โอเค
จุกอยู่จุกอยู่
เย้
แต่กูเนี่ย
ทุกคนทุกคนมานี่เร็ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนทำไมกูได้ตัวนี้ล่ะหายลืมเปลี่ยนตัว
เออมันมาแล้วมันมาแล้วมังกี้คิง
โอนี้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 
โอ้ยมันตามกู
เอาเหรอ
โอนิสกะโอนิสกะ
ไทเกอร์ป่ะ
ไม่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 
ใช่ รองเท้านี่แหละเพื่อคู่
แหมกำลังลดเลย
ตัวนี้มีแทงหลัง
ลอรี่
เยี่ยม
โอ้ยโดนได้ไงวะอุ้ยขอบคุณนะครับคุณฟ้า โอ้แต่ผมขอจู้ก่อนนะ
สวัสดีครับคุณฟ้า
ขอจู้ก่อนนะโอ้ยไม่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 
สวัสดีครับคุณฟ้า คุณฟ้าสนใจผมหน่อยครับฮัลโหล
<laughs>
คุณฟ้าสนใจผมหน่อย
โอ้โหมันกั้นแล้ว
<coughs>
อุ้ยอุ้ยรอดได้ไงรอดได้ไงอู้อู้มหัศจรรย์มหัศจรรย์มหัศจรรย์ผมมีบอล dead hard ทีหนึ่ง dead hard ทีหนึ่งโอเค ต้องพับไม้แล้วล่ะ เยี่ยม
อุ้ย
โอเคมันพังแล้ว
โอ้โหเอ็กโป
ว้าว
เอ็กซ์โปจูเนียร์มึงถอนใช่ไหม
จูเนียร์มันชอบถอนอยู่แล้วอุ้ยอุ้ย
มาหากู
อุ้ย
โอเคไปแล้ว อุ้ยเจอแล้ว มันเจอ มันเจอผม มันเจอผมไปช่วยหน่อยไปช่วยนุกหน่อย
จูเนียร์มันทำอะไรอยู่จูเนียร์
กู
เอ่อกู Where are you to me
อ๋อ อะไรของมึงเนี่ย
ช่วยนุกหน่อย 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 ช่วยนุกหน่อย
กำลังมากำลังมา
มันอันตีวิ่งตีอ่ะมันมันมันไม่อันตีใช้สกิล
อุ้ยรอดเฉย รอดเฉย รอดเฉย รอดเฉย
รันนุกรันตือ
นี่คืออะไรวะ
โอ้ยโดน ไปช่วยหน่อย ไปช่วยหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปช่วยหน่อย ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ตามนั้นเลย ทางขึ้นอยู่ไหนวะอืม
อยู่ข้างหน้ากูเลย <coughs> Thank you ไปไปไปหาเครื่องไปหาเครื่อง
นี่ไงข้างมึงเนี่ย
เอ้าไม่มึงเออจริงด้วย
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วไปหาเครื่องใหม่ซ่อมเลย
มึงมึงฮิวกูก่อนได้ป่ะกูอ่านฮุกใหม่ๆอ่ะมันก็ไม่เร็วขึ้นนี่หว่ากูต้องฮิวก่อน
กูไม่ได้เอาไม่ได้เอาเปิร์กมีแบบ
อุ๊ยโดนเฉย ฮิวกันเองเลยเราฮิวกันเองเลยเรา
อ๋อมันมาแล้ว
จูเนียร์มา บอลโลไทม์ บอลโลไทม์บอลโลไทม์บอลโลไทม์
เอ้าไม่ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอา มันมันไม่เอามันไปเอาโจอะ ไหนกันไหนกัน
อุ้ยชิบหายวิ่งติด กลัวไม่ทัน
โจ้เฟสไหน
โอ้ วิ่งติด
โจ้เฟสไหนเนี่ย
เฟสสองเอง
เชี่ยงมา
อุ้ยโดนเฉยเลย
อ่ะแมวไม่มอง
แล้วก็ว่ากันว่าเธอใจดีหลายคน
เชี่ยมันโซนเครื่อง
อยู่ไหนมาฮิวกันไหม
อยากได้ฮิวมากเลยตอนเนี้ย
เนี่ยนี่
มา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  จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้โหแกเขียว
เฮ้ย ไล่โจ้ต่อเลย
อ่ะแล้วไอ้เหี้ยฆาตกรไหน
อยู่บ้านกลางไล่อยู่
สวยละ สวยละสิ อุ้ย ไม่ไรกูแล้วอะ
บ้าน
เหลท่อ
บ้านสองชั้นนะ
เฮ้ย
โอ้โดนเฉย
มันทะลุมาได้ไงวะ
มันเล่นเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันได้ทุบไม้อะไร
เมอเมอคานมา คานมาตรงท่อเร็ว
เฮ้ย
คานมาตรงท่อคานมาตรงท่อมา นั่นไง
โอ้กูลุ้นแทนควย
ได้โปรด
เป็นไงกูกูชัวร์กูชัวร์เห็นไหม
ได้โปรด ได้โปรด
โอ้
เย้
yes
โอ้
โอ้
เหี้ย โซนเครื่องอย่างยาวเลย
รอดคนเว้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ The Pig The Pig เออ
มันขู่คำราม
The Pig The Pig อุ้ยมันหาหาผมมาหาผม
กูบอกแล้วกูจะจิวส์
จู๊กบ็อก
จูเนียร์เครื่องเดิมมาเร็ว
ผมเองผมเองผมเอง
อุ้ยมันพังมันพังไม้มันพังไม้ไม่เอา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 
ชิวหรือฮันนี่คืออะไรวะ
ฮะ
มันอยู่บ้านกลาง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 
เออต้องมีกำหมัดบ้างแหละตามเครื่องแล้ว
กำลังวิ่งไปหากำลังวิ่งไปหาคนที่ซ่อมเครื่องเสร็จ ฝากด้วย ฝากด้วยนุกฝากด้วย เฮ้ยเจอไม้แล้วเจอไม้แล้วเจอไม้แล้ว เฮ้ยมันย่องเหรอไปไหนแล้ววะ
มันงงมันงง
อ๋อนั่นไงมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่มันอยู่บ้านกลางมันอยู่บ้านกลางมันขึ้นไปบ้านกลางนุกนุกนุกมันมันย่องไปหานุก นุกนุก <laughs> ไปแล้ว
อ๋อ
นึกบอกแล้ว เออเครื่องเครื่องสุดท้ายก็จะเสร็จแล้วยังยังไม่กดนะช่วยนุกก่อนช่วยนุกก่อน
เครื่องไหนอะเสร็จคือเตรียมจุดแล้วเหรอ
เออเก้าเก้าละเก้าเก้าละไปช่วยนุกเลยไปช่วยนุกเลย
มันไปทาง อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันกลับมามันกลับมาจูเนียร์
หมาอยู่เยอะ
โอ้ยเวรกรรมทำไมต้องมาแบบ skill check ตอนนี้ด้วย
มันไปหามึงละจูเนียร์
อืม ใส่มาไล่มาไล่มาไล่ผมอยู่ทุกคน
เครื่องนี้ก็ เครื่องนี้ก็เก้าเก้าเหมือนกันนะ
เออปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งช่วยนุกก่อน
Someone help me please
โจโจ
ผมมี Borrowed Time ผมมี Borrowed Time กำลังไปนุก
อ๋อให้โจไปใช่ปะ
กำลังไปกำลังไป
จะให้จุดบอกนะ
ได้ไหม โอ้ยโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
เฮ้ เวซิงเวซิงเฮ้
<laughs> โดนหลอก
เวซิงเวซิงเวซิง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อ๋อมันไล่มาแถวนี้มันไล่มาแถวนี้
โอ้โหเฮียมันเจอกูแล้ว
ไม่นะนุก
เอาหนู
ไม้ไม้ล้มไม้ไง เออไปไปไปกูเฝ้า อยู่อยู่อยู่ เอาทำไมกดแล้วล่ะอย่าพึ่งนุกยังไม่เอาหัวออกเลย
ไม่ตายมันไม่ตายหรอก
โอ้ ยโนวัน
โอ้ยโนวัน
ใครจุดเครื่องกูจะ report
โอ้โห report
กูจะ
เออ
เลย
report
เนี่ย
report เลยไอ้ฉัด
เนี่ย
ไอ้ฉัดทำอะไรก็บอกกันแล้วตั้งสองสามรอบระเบิดแล้ว
โอ้โห นุกต้องรีบไปเอาตัวเองออกก่อน นุกจะระเบิดตายแล้ว
นุกรีบรีบเอาออก
ลุกเร็วมาเร็วกูดึงออกให้
มันดึงออกไม่ได
ไม่ไม่มึงดึงออกไม่ได้กูต้อง
้
เอาไปที่เครื่อง
ดึงเอง มึงต้องไปดึงเพื่อน
<laughs>
จูเนียร์มึงหลอนตั้งแต่มึงจุดเครื่องแล้วนะ
โอ้แรงตั้งสามไอ้สัตว์
โอ้แรง
โอ้โห มึง
มีเครื่องเอ้ยเม
มึงมา
คือ
อเมอเมอไปหาโทเทม
ด้วยตัวเองนะเนี่ย
ไปหาโทเทมไปหาโทเทม
ใครอยู่
เรื่องหรอไม่มีว่ะ
โอ้ยโดนหลอกบัดซบเอ้ย ต้องหาโทเทมไฟให้เจอโนวัน
ออกกันเลยออกกันเลย
ออกไม่ได้มันติดหัวอยู
ออกไม่ได้มัน่ติดหัวนะนุกออกแล้ว
ออกไปเลย
อ้าวกูบอกว่ามันออกไม่ได้เด็กคนนี้มันยังไงวะ
<laughs> <laughs>
ไอ้นกหลุดแล้วไม่เหรอ
สุดแล้ว
เหลือผมเนี่ย
เอาหลุดแล้วมันก็ออกไปไม่เหรอ
ไม่กูกูเฟมิลี่สัตว์
โอ้ยโดนหลอกอีกแล้ว
หาโทเทมไม่เจอ
เชื่อว่าอันนี้ไม่หลอกแน่ อันนี้ไม่หลอก โอ้โหหลอกด้วยบัดซบ
โอ้ไม่ทัน
โนวันไหม
โนวันด้วยไม่คือผมเจ็บอยู่แล้วด้วย อ้าวใส่หัวกูอีกรอบโอ้โห
โอ้โห ออกแล้วเว้ยหัวออกแล้ว
มันช่วยยังไงอะมันโนวันอ่ะ
โนวันต้องหาโทเทมไฟต้องหาโทเทมไฟ
ออกไปผม
โทเทมไฟหาหาไม่เจออะ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะทอดทิ้งนายไม่ได้
เอาเดี๋ยวหลุด
อ้าอ้าว
เอ้าไอ้เชี่ยกูทอดทิ้งแล้วกูทอดทิ้งแล้วทั้งนั้น
ออกไปออกไป
กูต้องทอดทิ้งแล้ว
เอ้ยสี่ซอซีนในสัตว์
กูกดนิ้วแทบหลุดไอสัตว์หลุดเฉย
หมายถึง
คือมันกดไม่ติดแต่แรกเลยอ่ะ
หมายถึงนิ้วหลุด
คืออะไร
อุ้ยรอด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 เว้ย
เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะโจนาธร
โอ้โหได้ศูนย์ฮัลโหล
สิงโต
นักล่า
เข้าไป
เสือชีต้า
นักวิ่ง
เอ่อปาโลมา
นักว่ายน้ำ
โอ้โหจะไปฉีกไปปาโลมาละ
และ
โถ
แล้วคาราด้าล่ะคาราด้าล่ะนก
เกตนี่แหละ มันต้องเล่นว่าลูกเจี๊ยบ
เอาเหรอขอโทษนึกว่าคาราด้าแหม
อาหารอีสานอะไรที่มีความเป็นห่วง
ส้มตำ
ไม่ใช่
ลาบเป็ด
ไม่ใช่ แกงหน่อยไหม
เกงหน่อไม้
โอ้โห
กลัวหิวกลัวหิว
มาซ่อมเครื่องกับนุกดีกว่าซ่อมเครื่องกับนุกดีกว่า เอาโอ้โหกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อุ้ย
กูไปแล้ว
ทำไมต้องทำอย่างนี้
นุกนุกซ้ายมือซ้ายมือโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  กดเฟซกดเฟซกดเฟซ เอาไอ้นุกแล้วมันเอาไอ้นุกแล้ว
ไปเลย
กดเฟซนะทุกคนมันย่องได้มันย่องได้ มีใครไปช่วยปะ
ดูแล้ว จูเนียร์มึงไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย
อุ้ยรอดเฉย
นุกนุก มันอยู่ไหมมันอยู่ไหมนุก
ไม่อยู่ไม่อยู่ มึงดูเบาๆนะวันนี้จูเนียร์
เออมันหลงมันหลงทางมันหลงทางมันหลงทาง
คอนเทนต์ไงมัน
โอ้ มันหลงทาง มันหลงทางน้องๆ
โอเค let's go หิวเลยเหรอ
อยู่เลยมีเมื่อมีฮิวไว
ผมเจอโทเทมไฟผมเจอโทเทมไฟไม่โทเทมไฟ
อัน
โอ้โทเทมไฟ โทเทมไฟอ่ะ
โอเคโอเค โอ้โหกูไม่มีที่หนีเลย
โอ้ชิเป่งละโทเทมไฟ อยากได้โทเทมไฟเมื่อกี้มากเลยอ่ะ
เยอะจริง
นุกนุกเดี๋ยวพาคนมาหานะเดี๋ยวพาคนมาหานะแล้วก็เดี๋ยวกูจะไปเอาโทเทมไฟ
เก็บไว้ก่อน
มันจ้องอยู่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 
เลย
เฮ้ยมาปังมาปังเล่น Dead by Daylight
เฮ
โอเค
้
ฝากด้วยมือฝากด้วย
เฮ้มันไม่ไล่อุ้ยฝากด้วยฝาก
โอ้โหย โอ้ยบอกว่าฝากด้วยยังไงเล่า
ฝากแผลยังไงล่ะ
ไม่มีไม้ให้เล่นเลยเหรอไง บ้าเอ้ย
เฮ้ย มันไม่ไปข้างหลัง
อะไรอะไรมันจะร้อนไปโดนไฟว่ะเฮีย
โอ้โห ไม่มีไม้ให้เล่นเลย
ตาบอดอะ
หิวไหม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 
อยู่เลยอยู่เลยลงจากตะขอแล้ว
เอ้ย หิวเร็วใช่ปะหูเจ๋งว่ะ
ใช่
ซ่อมเครื่องตรงนี้เลยเปล่า
ได้เลย
เราสอง เราสอง
เมื่อกี้
อุ้ยมันจ้องมันจ้องมันจ้อง
เออ ว้าไม่โดนไปแล้วหนึ่งที
โอเค โอเค ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน เมอ
เอ๊ะทำไมกูไม่ stream วะเล่นดีขนาดนี้
ลาก่อนเมอ
ฝากด้วยฝากด้วย
นี่เป็นไง
ฝากด้วย
ก็หลอน
อู้มันมองผมอีกแล้วผมหาหาแมสเล่นไม่ได้ แมสนี้เล่นยังไงวะ
เอ้า โอ้โห
โอ้โหเมอ เมอผมขอโทษ
Surprise motherfucker
<laughs> เมอผมขอโทษ
ไม่เป็นไร
เอา
โอ้มันวิ่งไล่ผมอีกแล้ว
Hey, what happened?
ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ โอ้ตรงนี้ไม่มีแมสเล่นด้วยอะไรวะเนี่ย
กำ เฮียล
มันกลับไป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 
เราเห็นอยู่
มามามาฮิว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 ก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อนที่เป็นนักร้องอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ฮิวโก้
สิบแล้ว
ปีไปดีไปดีไปดีไปนะ
อุ้ ย อู้ไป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 มันมาแล้วนุกไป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  โอ้โหสวัสดีครับ
ซ่อมไม่เสร็จเลยนะ
สวัสดีครับ
ซ่อมไม่เสร็จเลยนะ
ฮะอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
มันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเหี้ยหลอนหลอนหลอนไปหมดไปไหนแล้ววะ
มันมาหากู
อู้ได้ไงเห็นแล้วรอดแล้วบุ้ยไปเปิดประตู
เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่
ไปเปิดประตู โอ้ยเดี๋ยว
ไม่
no โอเคอย่างน้อยไม่มี no one เว้ยมาไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ไม่ไม่ตรงนี้มันเบียดเมนต์ไอ้เหี้ย
ไปช่วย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 
มี มีนี่ไงมีอันนี้อยู่บอลไทม์
แต่ผมมี Borrowed Time ผมมี
ตรงนี้เบียดเมนต์
Borrowed Time ผมมี Borrowed Time
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เสียงหัวใจอยู่ตอนนี้ ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไป
โอเค โบทาม
Borrowed Time Borrowed Time Borrowed Time
รับช่วยไปรับช่วย
ทางไหนวะ
ตรงไปทางนั้นแหละตรงไปทางนั้นแหละตรงยาว
ตรงไปตรงไปมันมันหลงอยู่มันหลงอยู่ตรงไป
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยนั่นแหละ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 
มันหลงมันหลง มันหลงอยู่มันหลงอยู่
ไปเลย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 
เปิดเลย
มามามาถึงแล้วประตู
เปิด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 เดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้มันอยู่ประตูแล้วเปิด เอ
เออ
อเอาไปคนละหนึ่งดอก
เออไม่มีโนวันเออ
เฮ้ยวิ่ง
เออ
เออบังไว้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 
เออ เออ
บังไว้บังไว้บังไว้
เออ ขอฮิวเหน่
เออเอาฮิวฮิวเอาฮิวฮิวฮิว
ไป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 ตรงฮิวแล้วมันจะไม่เอา
<laughs> เย้
ไอ้เหี้ย